อ่ะสวัสดีครับวันนี้เราจะมากิน MRE ของประเทศไทยให้ดูกันนะครับ ทุกคน นี่คือ MRE แกงเผ็ดไก่ แล้วนี่ก็คือ เนื้อกระเทียมพริกไทยอัดกระป๋องนะครับนี้ มา เริ่ม ดูกันเลย ว่ามันจะ ดีขนาดไหน มีอะไรบ้าง กิน อันนี้ น่าจะเป็น ข้าวหอมมะลิ นี่300 กรัม1 ซอง ก็ อันนี้แกงเผ็ดไก่1 ซอง กาแฟ1 ซองเล็กนะ ก็อันนี้จะเป็น สับปะรดอบแห้งนี่ นี่น่าอร่อย ต่อไป เกลือแร่ อันนี้เป็นเกลือแร่ นะสำหรับการเสียเหงื่อ นี่ ช้อน1 คัน พริกน้ำปลา พริก โหลูกอม ฮาร์ดบีท2 เม็ด อ่ะ มา มีแค่นี้ โอเค เดี๋ยวเก็บ จะเริ่มยังไงดี นี่เลย แกะข้าวออกก่อนอุ๊ย แกะข้าว โอเคเราต้องบีบก่อนหรือเปล่า แข็ง แข็งมาก โอเค ข้าวหอมมะลิเลยครับเนี่ยทุกคน เป็นข้าวหอมมะลิ แข็งมาก ดูนี่ หอมและแข็งมาก นี่ แข็งมากๆ เละหมด โอเค เราทำข้าวเป็นนี้ก่อนนะครับ ผงพร้อมกิน ในยาม อยู่ในป่า นะ แล้วนี่แกงเผ็ดไก่ แล้วก็ฉีกก่อน มาดูแกงเผ็ดไก่ หอมมากครับ หอมมาก ได้แล้วนี่ แกงเผ็ดไก่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อยากให้ดู เห็นไหม เดี๋ยวหก แต่หอม หอมมาก มา ไอ้เหมียว อย่ามาตรงนี้ หอมมาสิ เริ่มลองกินกันเลย เลียก่อนเลยเลียก่อนคุย ไก่เน้นๆไก่เน้นๆครับ ไก่เน้นๆนี่ สุดยอด ไก่เน้นๆไอ้เหมียว ออกไปก่อน โอเค เพิ่งมา ข้าวแข็งมากข้าวแข็งมากครับ ชิมก่อน แมวก็ควร โอเคใช้ได้อยู่ เราขอโรยน้ำหน่อย ข้าวแข็งเกิน โรยน้ำลงไป ลงไปนี่เลย โรย พอประมาณ ค่อยตักใหม่ โอเค เหมือนอยู่ในป่าเลย เนี่ย นึกว่าอยู่ในป่า หอมมาก แมวร้องเลย แต่อร่อยมากมาไงแมว ใช้ได้เนี่ย แมวยังหอมเลย แต่ข้าวนี่เขาบอกว่า มันอุ่นได้ครับ มันอุ่นได้ เหนียว แต่ แกงเผ็ดไก่นี่ก็ อร่อยใช้ได้เลยอุ๊ยหกเลย เนื้อไก่เน้นๆอ่ะ รสชาติก็ถือว่าโอเค ถ้าเกิดเข้าป่าเนี่ย ได้ อยู่ได้ ใช่ไหมเหมียว เหมียวกวนนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เฉือน แต่ข้าวแข็งหน่อยนะครับ โอเค อ่ะเรามาดูอันต่อไปสับปะรดอบแห้ง เรามาชิมกัน ชิมเลยทุกคน <coughs> ดี ในระดับหนึ่ง นี่เลย อบแห้งหวาน หอมมาก ตอนเหนื่อยๆนี่ อันนี้เลย ดี อ่ะแล้วเรามาดูเนื้อกระป๋องกันบ้างนี่ เนื้อกระป๋อง ลองดูว่ามันจะหอมขนาดไหน <coughs> หน้าตาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ดูเนื้อเน้นๆนะครับเนื้อเน้นๆเลย นี่ น่ากิน เดี๋ยวลองดูสิ อร่อย โอ้โห อร่อยมาก โอเคผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยผมจะมารีวิวอะไร รอติดตาม ชมมันได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ